พยายามโดดไปข้างหน้าใกล้ถึงพื้นให้โน้ม
โน้มลำตัวไปหน้า
ปลายเท้าและลำตัวชี้ตรงไปข้างหน้านะครับ
อย่างนี้
เอาเริ่ม
เท้าไปข้างหลังแล้วตก
ตก ตก
ตก
ตก
การยืนกระโดดไกลเป็นเพียง1ใน3ด่านของกลุ่มที่2เท่านั้น 3 ด่านนี้จะมียืนกระโดดไกล วิ่งเก็บของ และวิ่งระยะสั้นคือ 50 เมตร สามารถตกได้1อย่าง ยังไงก็ให้น้องๆไปลองฝึกกันดูนะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ